พี่น้องนักอต่อไปยังเจ้าอาธิการนั่เองีราโนเทราผสมซสััดีฮะปุบปุบสุกงกที่เเลวการอาตักัดบกคอต้องสง่าพระบิดาประกา่น้องเาทุกข่าสุสุขนเกือบใส่สุดก็ท่าพี่น้องจะทีเจอซื้อปุบวนนบอลรไปเจอซื้อข้าสิงว่าขวัญมาพี่น้องครับโอยนกระตุกปันีี่น้อง วนาหาเวลาเอ่ยผลกตเลย่อยๆบอกลำเลอยน่าแบนหน่อลำผลหนนอเฮ้ยเสียตายเลยลำโอ้ยทำมาผลอะไรก่อยผนจันที้นออกมาผลจะไล่ผลบัติ่ายทามนยอมกุซงซีดอกพี่น้องนุยั์เป่าเมื่อได้อเขาโฮมขกอนโอ้โหาดเนี่กุ้ขออนุญาตลงอนพี่น้อง